นางไพลินโตอิมหรือแม่ไพลิน เจ้าของธุรกิจน้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัชแถลงข่าวความร่วมมือครั้งสำคัญกับบลูช็อปจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อเป็นการมอบของขวัญแทนคำขอบคุณลูกค้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า โดยแม่ไพลินได้นำน้ำปลาร้าแม่ไพลิน by จ่าวิรัชจัดโปรโมชั่นน้ำปลาร้าปันสุขกับบลูช็อปมาจัดจำหน่ายในร้านบลูช็อปทั้ง สิบเก้า สาขา ราคาสุดพิเศษ สิบเก้า บาทจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่น ขวด
วันนี้โครงการอันนี้นะเจ๊ อ่าของปันสุขน้ำปลาร้าปันสุขเจ๊ก็อยากร่วมมือกับแม่ไพลินเพราะว่าเจ๊อยากให้ประชาชนได้กินดีอยู่ดีแล้วก็ได้ใช้ของดีน้ำปลาร้าแม่ไพลินเพราะว่าเจ๊พิสูจน์มาแล้วมันขายดีหนึ่งแล้วสองมันก็รสชาติไม่แพ้กับแบรนด์ดังๆเลยแล้วก็ราคาถูกกว่าเจ๊ก็เลยต้องขอร้องแม่ไพลินว่าขอขายสิบเก้าบาทได้ไหมช่วงนี้เพื่อให้เศรษฐกิจ ประชาชนที่ยังเศรษฐกิจยอบแยบอยู่เผื่อเขาจะมีกินดีขึ้นนะก็เลยติดต่อไปก็ได้รับผลตอบรับมาอย่างดี ทุกอย่างที่อยู่ในการในในไลน์ของเจ๊เนี่ยเจ๊จะเน้นเรื่องถูกแล้วก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเจ๊กำไรเจ๊บางไม่เป็นไรแต่เจ๊เน้นจำนวนแล้วก็อยากให้ถึงมือผู้บริโภคโดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางส่วนใหญ่เจ๊จะเน้นเรื่องนี้
ค่ะโครงการนี้นะคะก็ที่ เราบอกว่ามันเป็นการฉลองครบรอบ สิบสอง ปี สิบเก้า สาขาของบลูช็อปค่ะ จึงได้บลูช็อปถึงได้ขาย สิบเก้า บาทนะคะ ขอเรียนเชิญ ประชาชนนะคะมาช่วยกันซื้อนะคะ น้ำปลาร้าแม่ไพลินในราคา สิบเก้า บาทที่บลูช็อป สิบเก้า สาขาค่ะ จุดเด่นก็คือแม่ไพลินนี่มาผลิตเมื่อเมื่อปี หกห้า ใช่ไหมคะ ในส่วนต่างๆอะไรนี่เราก็มีความความรู้เพิ่มขึ้น ความรู้คืออันตัวนี้อาจจะอ่อนไอ้ไอ้ไอ้วัตถุดิบตัวนี้ตัวนั้นอะไรเงี้ยเราก็เอามารวมเอาคัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีที่สุดเอามารวมในขวดน้ำปลาร้าแม่ไพลินค่ะ ในอนาคตนี่ก็วันนี้ได้มาเจอเจ๊เพนนะคะ ก็จะมานำเสนอสินค้าที่มีหลากหลายของจ่าวิรัชมามาลงที่บลูช็อปทุกสาขาเลยค่ะ
แม่ไพลินระบุว่าได้ร่วมมือกับบลูช็อปทั้ง สิบเก้า สาขานำน้ำปลาร้าแม่ไพลินมาวางจำหน่าย ซึ่งน้ำปลาร้าของแม่ไพลินกำเนิดมา หนึ่งร้อย กว่าปีแล้ว ได้คัดสรรปลากระตักอย่างดีมาเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการผลิตน้ำปลาร้า ทำให้มีกลิ่นหอมและรสชาติอร่อย สามารถนำไปประกอบอาหารได้อย่างหลากหลาย นอกจากนี้ยังสะอาดถูกหลักได้มาตรฐานอย่างแน่นอน
น้ำปลาร้าของแม่ไพลินนี่นะคะ ก็กำเนิดเกิดมาเป็นร้อยๆปีแล้วนะคะ คือตระกูลของ ปลาร้าจ่าวิรัชที่ทำมาเป็นร้อยกว่าปีนะคะ ก็ได้นำคัดสรรนะคะ คัดสรร ของปลาปลากระตักอย่างดีนะคะ ที่จะมาเป็นส่วนประกอบในการที่ทำน้ำปลาร้าแม่ไพลินค่ะ ของเราจะมีความหอม แซ่บอร่อยนะคะ คือแล้วเราก็จะทำได้หลายอย่างนะคะ จะทำทั้งส้มตำทั้งยำทั้งใส่แกงอ่อม ทั้งใส่ ใส่ลาบใส่ น้ำพริก คือเราจะน้ำปลาร้าของเราเนี่ยนะคะ เราจะทำไปปรุงได้หลายชนิดนะคะ หลายอย่างนะคะ ทั้ง หลายๆอย่าง แต่ที่ความอร่อยของเรานี่ใส่อะไรก็อร่อยทุกทุกหยดนะคะ มีความอร่อยแซ่บนัวชัวร์แน่นอนเลยค่ะ น้ำปลาร้าแม่ไพลิน มาตรฐานของเรานะคะ ก็มาตรฐานของเราก็มี จี เอ็ม พี นะคะ มี มีมาตรฐานของเราทั้งอะไรทุกอย่างนะคะ มาตรฐานของเราส่งออกค่ะ
การร่วมมือกับ บลูช็อป ครั้งนี้นับเป็นการจัดโปรโมชั่นครั้งใหญ่ที่รับรองว่าราคาถูกที่สุด ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่ผู้คนต้องกลับไปหาครอบครัว สามารถนำน้ำปลาร้าดีๆ กลับไปทำอาหารรับประทานกันภายในครอบครัวอย่างมีความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำปลาร้าที่มีราคาสุดประหยัดเพียง สิบเก้า บาท ถือว่าเป็นการเติมกำลังใจให้คนไทยด้วยกันในช่วงเวลาปีใหม่ค่ะ